สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดต้มยำกุ้งกันนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีข้าวสวยค่ะ มีกุ้งที่เราแกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ มีข่าตะไคร้ มีน้ำพริกเผาค่ะ หอมใหญ่กับพริกสับนะคะ ซอสผัดปรุงรสของร้านอร่อยดีค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยต้นหอมและใบมะกรูดค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะเรียนรู้ด้วยการปฏิบัตินะคะ ที่ร้านอร่อยดี โดยการสอนของครูมุและครูอ้อค่ะ
ใส่ตะไคร้ก่อนนะ
คั่ว ใส่หมดเลยใส่ลงไปเลย คั่วไฟอ่อนให้มันหอม คั่วไฟอ่อนให้หอมๆนะครับ หอมนั่นใส่เอาหอมถ้วย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ หอมนั่นใส่เอาหอมถ้วย
ใส่หอมใหญ่กับพริกสับลง
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
ไปเลยค่ะ แล้วผัดให้หอมนะคะ ผัดจน หอมสุกดีหรือมีสีใสๆนะคะ ผัดจนเครื่องหอมดีแล้ว
แล้วเสร็จแล้วอะไรอีก
เดี๋ยวเราก็จะใส่กุ้งแล้วนะดีแล้ว
พอหอมสุก ใสคะ
หรือเครื่องผัดเราเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ กุ้งนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้งตัวเป้งๆใหญ่ๆสดๆนะคะ
น้ำซอส
ผัดจนหอมเลยค่ะ
ซอสตะกี้แต่ย้ายซอสมันขวดใหญ่มันเหลือในก้นขวด
นี่แหละค่ะ
เอาเลยเอาเลย
โอเค
อือหือ อันนี้ต้องให้กุ้งมัน สด นะครับ ข้าวเขาใส่เลยน้ำเลย กดด้ามเขากดครับอ๋อเออ นั่นแหละกดเข้าไป กดให้เม็ดข้าวมันแยกจากกัน นั่นแหละ ที่พวก พี่อ้อยตักข้าวเข้าใส่ในถ้วยครับ
ตาลง
ครับตักข้าวเข้าใส่ในถ้วยครับ
โอ้โห
อืม
<laughs> มันไม่มาค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันซีเรียสเดี๋ยวค่อยๆครับ เดี๋ยว เอาเลย ตาไป
ก็เดี๋ยวนะว่ะ
ทำมาเป็นยังครับนั่นแหละ เอาละเยี่ยมมากพี่อ้อย เอาละ
เดี๋ยวเขาจะจามกันแล้วมั้ง
ปล่อยเขา ทีนี้ควัดพริกให้มันโดนข้าวนักๆให้มันทั่วให้มันทั่ว ช่วงนี้พี่อ้อยลดไฟลงนิดนึงครับ เพราะงั้นเดี๋ยวพริกมันจะไหม้
จ้ะ
สะบัดสะบัดเลย
โอ้มุกจะกินได้ไหมเนี่ยเผ็ดนั่นน่ะ
สะบัดเลยสะบัดเลย เอาอันนี้ในจานได้ไหม ซอสเนี่ยซอสเหมือนกันครับ ใส่ซอสไป ครับใส่ซอสเข้าไป สุดยอดมากพี่อ้อย สุดยอดมากพี่อ้อย
โอ้ยมันมีแหง
พี่อ้อยลดไฟลงพี่อ้อยลดไฟลง
ข้อมืออ่อน
เอาละพี่อ้อย
มันคั่วแล้วแต่ว่าให้มันแห้งๆอีกนิด
ใช่ไปเลย ผัดต้มยำเนาะมันก็จะมีประกอบไปด้วยนะคนเลย คนเลยเพราะว่าข้าวโดนใบพวกนี้มันจะร้อนแล้วมันจะยุบ
หมดแล้วนะ
เพราะฉะนั้นการที่เราผัดข้าวนั้นใส่หอมถ้วย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ไปเลยครับ ปิดไฟบีบมะนาวใส่
มะนาวนี่ต้องใส่ตอนปิดไฟนะ
ครับผมเอาใส่ ทีหลังปิดไฟครับ นั่นแหละเอาละ มันจะเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึงนะครับ
เค็มเค็มที่มือ
เค็มที่มือนิดนึงเสร็จแล้วก็โอเคแล้ว โอเคแล้วเทใส่นอนเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเทนะ โอเค โอเคพี่อ้อยปล่อยมือวางโอเคเรียบร้อย ครับ